สวัสดีครับพบกับรายการ The Rocker Gamer Review นะครับวันนี้ผมมาขายตัว ละครนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีใครซื้อก็ ก็จะเล่นตัวนี้ไปต่อ โอเค อันนี้ก็คือตัว T TRGR D P J ของผมนะครับ นี่ครับ จะมี ไอ ดี ของมันในนี้ ยังไม่ได้แต่งงานนะครับแป๊บนึงครับแหลกอยู่ โอเค โอเคเป็นตัวนี้นะครับ เทคนิคก็อย่างเงี้ยนะครับ สถานะไอดอลนะครับ ยังไม่ได้แต่งงานเทคนิคก็ระดับเพชรนะครับ นอกอันดับ ความเร็วในการรับแต้ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้แข่งนะครับได้ ห้าสิบสามทับ หนึ่งร้อย แข่งก็อันนี้นะครับ เป็นสมาชิกแข่ง มีเงิน มีโกอยู่ สี่สิบ M point อยู่ แปดร้อย silver อยู่ ห้าหมื่น กว่าบาทครับ กิจกรรมที่ได้รับไปแล้วก็จะมีอันนี้เหลือหนึ่งชั่วโมง อันนี้ นี้ อันนี้ อันนี้ หนึ่งเกม นี้ อันนี้ ล็อกอินพรุ่งนี้ก็ได้นี่ครับ ก็สามสิบแปดแล้ว โอเค อาวุธนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ เติมเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาท วันนี้วันที่วันที่ยี่สิบห้านะครับ เดือน สิงหา อืม รีไอเทม อันนี้อยู่ยี่สิบสี่อัน นี้อยู่สองร้อย แมปสามสิบเก้ายังไม่ครบ แพ็คก็มีอันนี้ชุดเซ็ตก็อาวุธรองก็มีอันนี้นะครับ นี่หกสิบวันยังเหลืออยู่ อันนี้เหลือยี่สิบชั่วโมง นี้เหลือสี่สิบเก้าวัน เหลือห้าสิบเจ็ดวัน เหลือห้าสิบสี่วัน เหลือสิบเอ็ดวันนะครับ ปืนก็จะมีสองหน้าต่างนะครับ โอเค นี่ นี่หมดอายุก็หมดไปแล้วสองอันนะไปที่มอก็ อยากซื้ออะไรก็ได้นะครับ ผมขายตัวนี้ราคา ราคาสามร้อยทู นะครับสามร้อยทูครับ ถ้าเกิด โอนก็ สองร้อยหกสิบโอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย